ข้าวเลยเนาะ เฮ้ยหวังบันทึกแล้วก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆปรบมือจากหน่อยนะคะขอบคุณหลายค่ะ
น้ำท่วมบ้านป้าเมียขึ้นไปนอนบนต้น อีรุงเลยยังยอมเมียด้วย ทีนี้ลูกป้าไปไปตั้งดักไป มันซักรัวรถเย็นเลย ชาดปรีดเขียนว่าเรือเครื่องจักรกำลังทำงานข้างหน้า ก็ไอ้โลคูแล้วกับพี่ ว้า ในประเทศนี้ไม่มีใครแล้วนะแต่ว่าบ้าเรือโลคูเหรอ โลมึงเออ รุ่นเดียวแล้วกับโลคูเออร้อยตายโลกันตองกัน มาสมปันกันมาตึงตามกูใส่อันน่ะโตเอ็นมาตัวโป้ตีนไปตั้งมือหลังตัวเมีย มึงว่าเรือกลัวตัวโป้มันเจ็บตีนหรอ มันยางดินไม่ได้ <laughs> ก็เวลาไปไหนต้องให้ตัวเมียช่วยตุกตีนาย ทีนี้ลูกก็ต้องมาจัดเปรตตัวโป้นี่แหละคุณขนาดเปื่อนช่วยตุกตีนายเลยยังหลักแทงต่างลังเลยว่ะ เอาแกก็เบลอ อันมาตามกูว่าลุงต้อง หม้อควันผู้ใหญ่กับหม้อควันเด็กนี่ปันเปลือ พวกท่านตาแปดนั่นเออกูก็ไม่เข้าใจมันว่าแตกต่างตรงไหนหม้อควันผู้ใหญ่กับหม้อควันเด็ก ไอ้พวกท่านตาแปดเออแต่กูไม่รู้เลยว่าหม้อควันผู้ใหญ่มันก็อยากขึ้นใจ แต่ถ้าหม้อควันเด็กกันอนาจารเลยเลยก้มขึ้นเด็ก จำเรา คนเหลืองกัน กูไม่เข้าใจละ ไม่เข้าใจเลยเบลอโย กูใจป้าหม้อกูก้าวไปถึงกูก้าวมึงตามเลย กูก้าวหม้อกว่าน้อยเนียนแจ๊กๆเลย ใช้จัดจอเนี่ยหม้อตาพี่กันกูไม่ใจเนี่ย บอกว่าสั้นใส่เอาน้ำใส่บอกกดไกวถูดังโป้ง ไม่กดไม่ถูเปลือน้อยน้อยอย่างความอยู่
ออกอันเออกูพาตั้งน้ำยางลูกไปตั้งข้างหลังทีนี้กูเนี่ยกูเอามาเลื่อยมากว้างหน้ากูอยู่กูเห็นมันตกวักแต่ถึงมันดังเนี่ย
ชอเนอะ
เออ กูเลี้ยวหัวกลับเลย กูจะหัวบอกให้กู ฮาเนอ
แต่ถึงหัวนั้นมึงตีมันมาอย่าง
แล้วกูตีมันใจแล้ว เว้นดูมันว่ามันรสชาติบอกให้เลยกูจับโครงใจชอบมาฮาเนอว่าพาไปคว้าไปบ้านแม่ยาย ว่าไปถึงแม่ยายจะเดินตื้อตัวไอ้แกเตียวเวียนหม้อข้าวกูถามว่าแม่ทำไรแม่ยายว่าแกกินข้าวว่าวักไม่พบดีเด้อวะกูอยู่ในเล่เตียวว่าอู้กูเอาแม่เนี่ยวักเติบ โดดหม้อข้าวผ่าน
มันเรื่องอะไรกันมันเล่าบ้ากันอยู่ได้นะ เพราะนั้นวันนี้อย่าเหลวไหลนะ
พระเจ้ากาไปแน่นอนไม่เรียกไรไร พระนักครั้งนี้พระจะติดตามควาใจโคทินคืนนคร
เออฉันขอบใจมากๆเลยวันนี้ที่ทั้งสองคนนี้ให้ความร่วมมืออย่างดีนะทีนี้นายบองหลานี่ฉันจะขอบอกพฤติกรรมหน่อย ฉันได้ทราบข่าวจากเพื่อนร่วมงานว่านายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
ใครบอกอะครับ
มีคนบอก นายบองหลาสูบกัญชาจริงหรือเปล่า
พระเจ้ากา
นายบองหลารู้หรือเปล่าว่านายเนี่ยเป็นข้าราชการตัวอย่าง ต่อไปจะต้องเป็นแบบอย่างประชาชนนะผู้นำไปทำเองแล้วใครมันจะเชื่อฟังฮะ ทีนี้ฉันจะตั้งใหม่แล้วต่อไปหน้าเนี่ย กฎหมายตอนนี้มันมีอยู่ว่าเอ่อมีกฎระเบียบวินัยพานักเรียนไปอบรมที่นู่นที่นี่พาไปฟังธรรมะทุกวันศุกร์วันเสาร์ต่อไปฉันจะพาพวกข้าราชการเนี่ยไปอบรมบ้าง แล้วจะได้มาสอนคนอื่นถูกนายบองหลาสูบกัญชาทำไม มันไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
คือเกล้ากระหม่อมจูบเปื่อจุกกาปาบกับ
สูบกัญชาเพื่อสุขภาพเล่าให้ฉันฟัง
พอดีเกล้ากระ